โดนไอฝนนะครับโดนไอฝนจะทำให้ นกของเรา ผลัดขนได้เลยนะครับผลัดขนได้ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มา หลังสงกรานต์นะครับช่วงสงกรานต์ก็ ทุกคนคง สนุกสนานนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของจักรพงศ์นะครับไปเที่ยวไปหา ญาตินะครับไปเยี่ยมญาติหาพ่อหาแม่นะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่เรามาทำงาน อยู่ในกรุงเทพหรือในจังหวัดอื่นๆนะครับก็ แวะ กลับบ้านในช่วงวันหยุดสงกรานต์ไปหาพ่อหาแม่นะครับก็คงจะมีความสุขกันนะครับ บางท่านก็ ไปเจอได้กินข้าวกินปลาไป หาเพื่อนไปต่อนกนะครับ แต่ส่วนจักรพงศ์ก็ เล่นสงกรานต์เหมือนกันครับ ก็ไปโน่นไปนี่ไม่ค่อยได้ออกคลิปนะครับก็ มาอยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมแล้วตอนนี้ก็ อาจจะ นำสิ่งดีๆมาฝากหลังสงกรานต์นะครับว่านกช่วงนี้ทำไมถึง ต่อไม่ติดนะครับต่อไม่ค่อยจะเข้านะครับเพราะว่า พายุฤดูร้อนนะครับก็จะทำให้นกของเราโดนฝนนะครับโดนฝนอพอกลางวันมาโดนแดดร้อนนะครับบางที ตัวอื่น ตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ ใกล้ชายคาหรืออยู่ในบ้านก็เหมือนกันนะครับถ้าไม่ได้คลุมผ้าไว้นะครับจะ โดนไอฝนนะครับโดนไอฝนจะทำให้ นกของเรา ผลัดขนได้เลยนะครับผลัดขนได้นะครับสำหรับนกนกไอในกรงเรานะครับไม่ ไม่ได้โดนอะไรนะครับโดนไอฝนแค่นั้นบางทีก็ เป็นหวัดนะครับเจ็บคอ เวลาขันหรืออยู่เฉยๆก็อ้าปากขึ้นสะบัดหน้าปั๊บปั๊บปั๊บเขาเป็นหวัดลงคอนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี หลายคน ก็ทักมาถามว่า อาการแบบนี้ทำอย่างไรนะครับเขาก็คง จะเลี้ยงใหม่ยังไม่รู้นะครับสำหรับน้องๆมือใหม่ คนมือเก่าก็เคยคงเคยรู้นะครับว่า รักษาแบบไหนนะครับ รักษานะครับสำหรับการรักษาก็คือให้พี่น้องเอายา ฆ่าเชื้อ แก้อักเสบของคนนะครับ ให้ ลงไปใส่ลงไปใน กระบอกน้ำนะครับล้างกระบอกน้ำให้สะอาด แล้วก็ใส่ลงไปเลยหนึ่งเม็ดเลยครับถอดปอกแคปซูลออก หย่อนลงไปเทลงไปหนึ่งเม็ด อ่าเขากินไม่หมดหรอกครับ เขาไม่ได้กินทีเดียวเขาจิบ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 ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หายครับไม่ยาก สักหน่อยเลย อ่าแล้วก็อ่าที่แน่ๆก็คือ ต้องให้อ่ามีข้าวนะครับมีน้ำมีดินดำอ่ามีธัญพืชนะครับให้เขากินอย่างสมบูรณ์นะครับเขาจะ คึกเร็วนะครับคึกเร็วไม่เป็นไข้เป็นหวัดได้ง่ายนะครับมีภูมิต้านทานนะครับด้วย สมุนไพรที่อยู่ในข้าวใน ดินดำนะครับ เรื่องดินดำนะครับ ที่กินไปไม่ใช่ดินดำก็ช่างนะครับเป็นดินโป่งดินเอียดดินอะไรต่างๆก็ได้นะครับแต่ความ ที่จะเป็นสมุนไพรจะไม่มีนะครับจากธรรมชาติไม่เยอะนะครับ ที่ไม่เยอะ ก็คือ นกที่อยู่ในป่าไม่ทำไมไม่เจ็บไม่ป่วยบ่อยนะครับก็คือเขาได้ออกไปหากินเขารู้จักว่าตัวไหนคือสมุนไพรที่เขากินแล้ว เขาจะ อยู่ได้อยู่ได้นานไม่เป็นไข้เป็นหวัดเหมือนคนเรานี่แหละครับตรงไหนต้นไหนเป็นยาต้นไหนไม่เป็นยานะครับก็รู้กันนะครับ เป็นยารักษาตัวของเขาเองนะครับ อย่างเช่นผักเสี้ยนผีอย่างนี้ครับ เม็ดถั่วเม็ดหญ้าเม็ดอะไรอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาจะ ช่วยเป็นยาให้เขานะครับเราเอามาอยู่ในกรงนะครับก็ไม่สามารถที่จะไปหากินไหนได้เราก็ควรที่จะหาให้เขากินนะครับเห็นไหมพี่น้อง เอฟ ซี น้องๆเวลาเอานกเข้า เพนียดเพื่อจะออกต่อนะครับไปวางไว้ปุ๊บวางไว้ไอ้พื้น พื้นดินนะครับเขาจะจิกหากินก้อนหินก้อนกรวดนะครับเพื่อช่วยย่อยบำรุงธาตุนะครับช่วยย่อยนี่ก็คือว่านกพวกนี้กิน ข้าวเป็นเปลือกเมล็ด ข้าวเป็นเป็นแกลบเป็นเปลือกนะครับอย่างพวกข้าวฟ่งข้าวฟ่างแข็งๆเขาจะมีสิ่งช่วยย่อยนะครับนก เขาใหญ่ของเรามันจะ มีกลืนมีกระเพาะสองกระเพาะนะครับกระเพาะหนึ่งกระเพาะสองคือกลืนนะครับเพื่อช่วยย่อย ถ้าไม่มี เม็ดก้อนหินก้อนกรวดหรือดินดำช่วยย่อย นกจะทำให้ เกิดสิวนะครับตามหน้าตามคอนะครับเพราะว่ามัน มันร้อนนะครับ คือไม่ไม่มีการย่อยท้องอืดนี่แหละครับเหมือนคนเราที่อาหารไม่ย่อย อึดอัด เลอก็ไม่เลอตดก็ไม่ตดนะครับก็ ปากพองนะครับปากพองปากเอเป็น ถ้าภาษาอีสานเขาเอิ้นปากเป็นกลาง ห่อนใน ทำให้ปากเราพองนะครับ ให้เป็น บาดเจ็บนะครับก็เหมือนกันกับนกนะครับถ้าไม่ได้กินของพวกนี้นะครับเป็นสิ่งช่วยย่อยก็ เป็นต้องเป็นแบบนี้นะครับอ่าก็ คุย ไปเรื่องนก แล้วก็วนเรื่องยาเรื่องอาหารนะครับไม่เป็นไรก็คุยต่อนะครับช่วงนี้ ตัวก็ฝนเลยนะครับช่วงหน้า ร้อนบ้างฝนนะ แต่ที่ทุก ที่ทั่วไทยนะครับก็ฝนตกแต่นาจักรพงศ์ยังไม่ได้ไถแปรเพราะว่า ไถดะไม่ใช่ไถ นะคือต้องหน้าดินไว้ก่อน หว่านตอนผ่านะครับก็ ก็ต้องรอคุยกับรถเขาแล้วนี่เขาน่าจะว่าน่าจะมา เมื่อรืนนะครับเมื่อรืนที่จะไถนะครับก็เตรียมไว้นะครับตากหน้าดิน อ่าก็ นี่แหละครับนกป่าก็ไม่คึกนะครับจักรพงศ์อยู่ทุ่งนา นกป่าตอนเช้าขึ้นมานี่จะนอนฟังก่อนว่านกป่าคึกหรือเปล่าอ่าถ้าคึกก็จะเอานกออกไปเช็คถ้าไม่คึกก็เอาไปเฉยๆนกเราก็ขันแต่นกป่า ก็ไม่มานะครับเพราะว่าเขา เขาเรียกว่าอับนะครับ ภาษานก ถ้าโดนฝนโดนไอฝนอย่างนี้เขาเรียกว่านกอับนะครับ อับหมายถึง อับชื้นนะครับอับชื้นเพราะว่าร่างกายเขาโดนฝนโดนอะไรเนี่ยอาจจะ ไม่มีความร้อนในตัวจะอับชื้นจะทำให้นกของเราไม่ขันนะครับถ้าโดนละอองฝนเยอะๆก็สามารถที่จะทำให้นกเรา ถ่ายขนหรือผัดขนได้เลยนะครับ อ่ะนี่แหละน้องๆ เอฟ ซี ท่านไหน สนใจ อยากจะทราบเรื่องอะไรนะครับโทรถามจักรพงศ์ได้เลยนะครับโทรถามปรึกษาได้นะครับเรื่องเกี่ยวกับนกเขาเรื่องเกี่ยวกับอาหารนกเขานะครับ อ่าก็ทักถามจักรพงศ์ได้เลยนะครับอ่าเบอร์ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สอง เก้า ห้า หก สองคือเบอร์ไลน์นะครับทักไลน์โดยเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้โทรออกไม่ได้แต่ทักไลน์ได้นะครับแบบเบอร์โทรศัพท์อ่า แล้วก็เบอร์โทร ส่วนตัวก็คือเบอร์ศูนย์ หก สาม หก เจ็ด สอง หก สาม หก สองนะครับ คุยกับจักรพงศ์ได้นะครับนอกจากกลางคืนอย่าโทรมานะครับกำลังนอนอยู่โอ้โหตกใจมากนะครับ ตกใจเพราะว่าคนแก่แล้วก็จักรพงศ์แก่แล้วก็สามารถที่จะช็อกนะครับกลางคืนกลัวจะมีเรื่องมีราวอะไร ค่อยๆโทรมาตอนที่ ว่างๆนะครับกลางวันนะครับกลางวันถ้าเกินสองทุ่มไปไม่ต้องโทรหาผมหรอกครับถ้าแชทก็แชทได้นะครับก็ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นพะเนียดเป็นดินดำเป็นข้าวขัดนะครับ สมุนไพรนะครับของจักรพงศ์คือสมุนไพรทุกชนิดนะครับส่งแทบทุกวันนะครับส่งแทบทุกวันพี่น้อง ให้ความไว้วางใจใน ผลิตภัณฑ์ของจักรพงศ์นะครับจักรพงศ์ก็จะทำสิ่งนี้ให้ดีๆพัฒนาขึ้นไปให้นกของเราไม่เจ็บป่วยง่ายคึกเร็วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับจักรพงศ์ Channel นกเขาใหญ่ บี สอง นกเขาใหญ่ บี สอง บายจักรพงศ์ จักรพงศ์รักนกเขาหรือจักรพงศ์วงศาธนทรัพย์ เป็น เฟซบุ๊กเป็นเพจนะครับก็ กดติดตามได้เลยนะครับจักรพงศ์ Channel ก็ติดตามได้นะครับ YouTube นะครับ แล้วก็ TikTok จักรพงศ์นะครับดูเลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ TikTok ครับจักรพงศ์ Channel ครับ อ่ะ คุยมาก็นานพอสมควรนะครับให้รักษาสุขภาพของพี่น้องนะครับทุกท่านโดยเฉพาะผู้สูงวัยนะครับ ดื่มก็อย่าดื่มมากรักษาสุขภาพดื่มพอให้ร่างกาย เลือดสูบฉีดมีเรี่ยวมีแรงนะครับก็ รักษาตนให้พ้นจากภัยทุกคนสำหรับจักรพงศ์ ในช่วง ปีใหม่ไทยสงกรานต์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเรานะครับที่ สูงอายุ ที่ชอบนกเขาเหมือนกันนะครับก็ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ด้วยกันไปนานๆดูนกเล่นนก ให้ลูกให้หลานเราได้สืบทอดเจตนารมณ์ครับสำหรับวันนี้ก็ขอ จบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อน พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ